สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคัน มาแล้วครับ นานๆจะได้เจอครับกับ Nissan Sylphy นะครับ คันนี้เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ตัว วี นะครับ รถสวยสภาพไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยแก๊ส สีสวยเต็มภายในงามชุดแต่งรอบคัน แม็กใหม่ๆล้อสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ได้ออปชั่นนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์แท้ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ สองแสนห้าพัน บาทนะครับ ใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทย สีสวยนะครับ รับประกันไม่มีชนนะครับ คันนี้งามๆเลยครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคา สองแสน นะครับ ผ่อนประมาณ สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีครับ รถสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ ภายในงามภายนอกก็งามนะครับ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีแอร์หลัง ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ภายในเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมดูได้คันนี้สวยจริงนะครับ รถสภาพดีครับ ดูแลมาดีมากๆ ไม่เคยชนนะครับ ปี สองพันสิบสาม ไม่เคยติดแก๊สภายในสวยสภาพงามมากๆนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย เครดิตดีไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ มารับรถไปใช้งานได้เลยครับ ดูภายในนะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ คันนี้ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ นี่เลยครับ มาชมดูได้ มาเช็คดูก่อนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ เซลฟี่ก็จะมีแอร์หลังนะครับ เนี่ยครับ ก็เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ กว้างขวางดูแลนะครับ ดูแลไม่จุกจิกนะครับ ก็ใช้ได้ทั่วไปนะครับ เป็นค่ายนิสสันนะครับ อะไหล่มีเยอะครับ ใครไม่มั่นใจก็หาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเซลฟี่นะครับ สำหรับผมประสบการณ์ในการใช้งานก็ใช้อยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ใช้สบายๆเลยครับ ขนาดติดแก๊สยังใช้ได้ขนาดสบายชิวๆนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส ที่สำคัญคือไม่เคยชน และรถสวยมากๆนะครับ ภายในสวย ภายนอกงาม ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจ มาชมดูได้ครับ มาเช็คดูก่อนครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ขอเครดิตหน่อยนะครับ จะส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ คัดรถสวยเช็ครถมาเรียบร้อยนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีกหนึ่งเดือนนะครับ สำหรับรถมือสองก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้ามีรับประกันที่สำคัญคือผมคัดสวยมาตั้งแต่แรกแล้วครับ เก็บงานทั้งหมดเรียบร้อย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยครับ ก็ลองพิจารณานะครับ จะสดจะผ่อน แต่ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับกล้าการันตีว่าเราคัดรถสวยจริงๆครับ ที่เหลือสมาชิกลองพิจารณานะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่น แต่สำหรับสภาพต้องบอกเลยว่าผมคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ไม่ไว้ใจใคร ท่านลองดูผลงานของผมนะครับ เปิดมา ห้าหก ปีแล้ว รับรองว่าไม่มีหมกแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้